สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่อาณาจักร YinFinFood นะคะ วันนี้เราจะพาเด็กๆมาปาร์ตี้หน้าบ้านของเรานี่ก็คือสวนของเรานะคะ เย้
มีบาเตโด
วันนี้เราจะกางเต็นท์ทำหมูย่างแล้วก็ปิ้งอะไรเอ่ย
ไม่ไม่รู
ปิ้งมาชเมลโล่ค่ะ
้
เด็กๆตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ เพราะว่าไม่ได้เจอบรรยากาศแบบนี้นานมากๆแล้ว ตอนนี้ก็คือเราก็ตัดหญ้าเรียบร้อย แต่ว่าเรายังไม่ไว้ใจยุงนะ เราต้องติดสติกเกอร์กันก่อนนะคะ
นาฬิกา
นี่ไม่ใช่
แม่
ติดนี่เลยนี่
แม่ เอามาแม่เป็นกะเอาเป็นกะเอาเอง
ติดที่หน้าอกของตัวเอง อ่ะ ติดเลยค่ะ
มัน
ติดอันหนึ่ง
มันไม่รูดเดียวหรอ
ติดแผ่นหนึ่ง ติดแผ่นหนึ่ง
มันไม่รูดเดียวหรอ
โอเค ก่อนอื่นนะ เราจะมาทำการกางเต็นท์ก่อนดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมืดนะคะ นี่คือเต็นท์เล็กของเรา
แม่เป็นก็เอากดอันนี้ไหม
ได้ค่ะ นี่อ่ะเปาอ่ะเปาช่วยแม่กางอันนี้หน่อยได้ไหมเออ ช่วยกันช่วยกัน นี่นะคะ เดี๋ยวใกล้จะค่ำแล้ว สักหน่อยแล้วก็กางเต็นท์ไว้รอ เพราะเด็กๆเมื่อยแล้วก็สามารถมานอนเล่นในเต็นท์ได้ด้วย เอ้า นี่ก็คือเต็นท์มินิของเรานะ เอาไว้ปิกนิก อึบ ได้ไหม ว้าว กางออกไปเลย อันไหนข้างหน้า อันไหนข้างหลังเนาะ นี่ข้างหน้านะคะ อ่า ทีนี้เราจะใช้เหล็ก ไหนอะ หลังจากที่เรากางเต็นท์เสร็จแล้วนะคะถ้าได้เราก็จะมาทำการก่อไฟ ตอนนี้ให้เด็กๆไปหาฟืนอันเล็กๆมาให้หน่อย กิ่งไม้แห้ง นี่ อันนี้ก็เป็นครั้งที่สองของแม่นะคะ ในการก่อไฟนะ ครั้งแรกเนี่ย ก่อที่บ้านยายที่เรากลับบ้านเมื่อกี้นี้ ติดด้วย อ่ะ
แม่คะหาไม่เจอ
อันนี้คือเราก็ทำ ไม่ใช่ทำนี่ ซื้อเตาใหม่มา ว้าว เป็นเตาปิกนิก
แม่
โอเคค่ะ แบบนี้ก็ได้ค่ะ โอเค วางไว้เลย
เฮ้
อ่ะ แล้วก็เดาไปนะ เดาเดาเดา วิธีการจุดไฟแล้วก็จะเอากระดาษหรือว่าเศษใบไม้แห้งนะคะนำมาใส่ลงไปเลย อุ้ย แล้วเราก็วางไม้ขีดลงไป อ่ะ มีกระดาษหมดยัง ติดแล้ว นิดนึง เฮ้ย ติดไหมเนี่ย เอาอีกอันนึงแล้วกัน
อ๋อแม่มันไฟมันดับ
ติดไหม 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 ติด ดู เดี๋ยวเราให้กระดาษมันติดนิดนึงแล้วให้มัน ในที่สุดไฟของเราก็ติดแล้วนะคะ จากนี้ไปเราจะทำการย่างหมูแล้ว เราเอาตะแกรงเข้าไปเลย
หิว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 
หิวแล้วใช่ไหม นี่คือหมูหมักที่เราซื้อมานะคะ เป็น
ที่เราทำเอง
เป็นคอหมูย่างแบบนี้เลย ใส่เลยนะ วู้ น่ากินมาก หอมมากเลย นี่นะคะ หมักกระเทียม นี่ ชิ้นสวยๆแบบนี้เลย นี่ ย่างแบบว่าบ้านๆลูกทุ่งลูกทุ่งเรานี่แหละ <laughs> ลูกทุ่งลูกทุ่ง จิ้มกับข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวจิ้มเลยให้เด็กๆข้าวเหนียวจิ้ม อ่า หลังจากนี้เราก็ต้องรอแล้วแหละ ไฟ ไฟได้ไหม หุย รู้สึกว่าถ่านมันจะเปียกนิดนึงนะที่เราซื้อมาเนี่ย แล้วเขาเขี่ยถ่านไง โอ้โห ตอนนี้ไฟเริ่มแรงแล้วนะคะ นี่กลิ่นหอมโชยมาเลย โอ้โห นี่ดูนะ เราต้องย่าง อุ้ย เกือบไปแล้ว เกือบแล้ว เกือบแล้ว
เสร็จยังหิวหิว
อีกแป๊บหนึ่ง สิบนาที โอ้โห หมูแผ่นใหญ่ๆแบบนี้เลย แล้วเจ้านี้เนี่ยเขาหมักแบบอร่อยมากเลยนะ อืม ดูสิ อันนี้ก็คือเป็น เนื้อคอหมูย่างแล้วก็สันนอก สันในนะคะ ผสมกัน เดี๋ยวอันนี้น่าจะเป็นคอหมูเหรอ อันนี้ อันนี้คอหมูป่ะ
คอหมูย่างกับสัน สันคอ
สันน่ะ เออ ใกล้แล้วนะเด็กๆใกล้แล้วนะ ตอนนี้ แผ่นติดกันยุงเอาไม่อยู่นะคะ เราจะต้องใช้เป็นโลชั่นทาแทน ดีขึ้นไหม โอเค เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ
แต่มันแสบมาก
เหรอ โอ้โห เมื่อกี้พี่อังเปาโดนยุงกัด แล้วก็แบบพองใหญ่มาก เป็นคนแพ้น้ำลายยุงนะคะ ใกล้แล้วลูก หอมไหม หอมไปถึงนู่นไหม
หอม
เอาเปาไปส่องสัตว์ดูหรือยัง นี่ไปดูต้น อุ้ยดอกไม้เราสวยมากๆเลย
ไม่มีสัตว์ ไอ้ดอกไม้อ่ะ
ไงใช่
นี่หรอ
เขาเรียกว่าดอกกล้วยไม้ โอ้โห เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ กลัวเด็กๆแบบว่าเบื่อเนาะ เราจะให้เด็กๆนะคะ นี่เลย เสียบมาร์ชเมลโล่รอ มาชเมลโล่ที่เราซื้อมานี่เลย มีรูปแบบนี้ด้วย มีทรงกระบอกแล้วก็มีดอกไม้สวยมากเลย
ปีจะเอาอันนี้
อ่า เด็กๆเปิด จะเสียบ จะเสียบไม้ละ กี่ชิ้นก็ได้ อ่า
ได้
อ่า เอาใส่ เอาเทใส่ในนี้ก็ได้อ่าเทใส่ก่อน
ไม่เอาอีกอันนึงอ่ะ เอาอีกอันนึง
สาม- สามารถหยิบผสมกันได้เลยนะ นี่นะคะ นี่เราก็ซื้อไม้ใหญ่มา เพื่อเวลาย่างแล้วเราจะได้ไม่ร้อนมือนะ อ่า เด็กๆระวังด้วยนะ เพราะว่ามันมีไม้แหลม อ่ะ เอาไปเลย
กูอยาก
ทีนี้เป็นงานศิลปะแล้วแหละ เสียบให้สวยที่สุดเลยนะ วู
มัน้เป็น
เราเคยทำลูกชิ้นแล้วสองรอบ
แบบเหนียวมันเกี่ยว
ถ้าเสียบข้างๆก็ได้ เสียบแบบไหนก็ได้แล้วแต่เรา โอ้โห ใครมีเทคนิคเสียบมาร์ชเมลโล่ส่งมาบอกกันบ้าง <laughs> นี่
แม่
โอ้เสียบยากนิดนึง
แม่
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
แม่ดูนี่แม่ดูแม่แม่หัวใจ
ถือว่าเด็กๆได้ฝึก ครับ อ่ะ
เอ้ยแม่
ต้องใจเย็นนะ เวลาเสียบอะ เพราะว่ามัน มันเป็นแบบนิ่มๆใช่ไหม แล้วเวลาเสียบไม้อะ มันก็จะเละหน่อยนิดนึง โอเค โอ้ย ไม่ต้อง ไม่ต้องเสียบเยอะนะ เพราะว่าเว- เวลามันโดนไฟแล้วมันก็จะเปื่อยไง นี่มาดูหมูของเราก่อน ใกล้แล้วนะ อู้
อย่าอีกอันนึง
สีกำลังสวยเลยอะ
อันอันนี้ดอดมา
สีกำลังสวยเลยอะ
แต่ไม้ละอันเหรอ
ตอนนี้คาดว่ามาร์ชเมลโล่ใกล้จะหมดแล้วนะคะ เพราะว่าเสียบไม่เท่าไหร่เลย แต่ว่าเข้าปากนี่แบบว่า <laughs> เอานี้เสียบก่อน เสียบก่อนอย่าเพิ่งกิน โอ้ย คอหมูย่างของเรา
แต่กินน่ะ
มองไม่เห็นเลยเนี่ย โอ้โห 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 ไฟ ไฟร้อนแรงมาก เฮ้ย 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 เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย
ได้อยู่แล้ว
โอเคค่ะ เดี๋ยวสุกแล้วค่ะ
อืม
รับอะไรดีคะ
รับเป็นกอหมูย่าง
คอหมูย่างเหรอคะ รออีกห้านาทีนะคะ
ใจปิ่งอันอยู่แล้
อ่า อีกห้านาทีจะสุกแล้ว
ว
โห ดูไฟอย่างแรง
แม่ครับ
ครับ
ไม้ละอันแล้วมันเร็วขึ้นเลย
อ่ะ แล้ว แล้วแต่เราเลย สุกยังเนี่ยมองไม่เห็นเลยอ่ะ ขอไฟฉายหน่อย ขอยืมไฟฉายหน่อยนู่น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 
เอาไปใส่ปอง
หน่อย
ปาร์ตี้มาเร็ว
ใกล้แล้ว
ไม่อยากกินแล้วก็หิวอ่ะ
ว้าย
ห้า
โอ้โห ว้าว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 
สุกแล้วมั้ง
อีกนิดนึงให้มันให้มันแบบว่าสุกสนิทก่อน อ่าเอาข้างนี้ใส่ไฟบ้าง
เล่นกลัวไหม
อ่านับหนึ่งถึงยี่สิบสุกเลยชิ้นนี้
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามยี่สิบ
เอ้ยช้าช้าช้าๆเป็นวิสิ
ยี่สิบแล้ว
หนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสี่
สอง
สาม
ห้าหกเก้ายี่สิบ่
สี ห้าหก
โอ้ย
เจ็ด
เจ็ดแปดเก้าไปเอาอีก
เก้าไปเหรอ
ได้แล้ว
นี่เราเตรียมเขียงมาเขียงเล็กๆเอาไว้หั่นนะคะนี่ค่ะ
จะได้แล้ว แม่อยู่แล
โอ้เคโอเคโอเค
ว ต่องั้นต่อป้อนหน่อย
แป๊บอ่า ชิ้นนี้น่าจะสุกแล้วนะ
ไป
ให้เปล่าให้เปล่า
อ่ะมา
ให้ปีนให้ปีก็เป็นอิวบ้าน
อายุมากเลยเหรอ
ไม่รู้จานปอ
เฮ้ย โอ้อีกนิดนึงอีกนิดนึง เอาครึ่งนึงก่อนอันเนี้ยสำหรับเด็กกินเนี่ยต้องแบบว่า
อยากกินแล้วครับอยาก
สุกสุกเยอะหน่อย ให้สุกแบบว่าแบบนี้เลย
กิน
อู้ ได้แล้วมั้ง อู้ได้ อีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึงใจเย็นใจเย็น
ที่การหลุดมือ
เหรอ
ใช่
หอมไหมหอมไหม
โอ้
ไม่เอ็ดอ่อนเลย
จะบอกจะขอบอกว่ามันน่าอร่อยกว่าที่ร้านอีกนะ
จืด
ดูร้านอร่อยกว่า
ได้
แม่ครับดูนี่แม่แม่
ไม่ให้กำลังใจกันเลย
แม่
อ้าวมาแล้วได้แล้วนะ อ่า เอาข้าวเหนียวมาเร็ว
แม่ครับนี่คือช้อนส้อม
แม่มา แม่มา
โอ้โหเกือบไหม้ซะแล้วเผลอแป๊บเดียวเอง อ่าชิ้นนี้เดี๋ยวก็จะสุกแล้วอันนี้ได้แล้วนะนี่อร่อยไหมพิงอันบอกหน่อยรีวิวหน่อยค่ะ หมูย่างเป็นไงบ้างคะ
อร่อยมาก
อร่อยมากเลยค่ะโอ้โห อ่าเอาไปเลย
เออเอามาไม่อยากดีเป็นมั่ง
นี่ อ๋อโอเคโอเคลืมลืมลืมขอโทษค่ะ โอ้โหว้าว ลืมชิ้นนี้ไปเลยอ่ะ โอ้โห อ่ะ เดี๋ยวเอาขึ้นอีก อันนึง โอ้โห เด็กๆแย่งกันใหญ่เลยนะคะอร่อยใช่ไหม
ครับ
ใช่
อืม เอาข้าวเหนียวแต่ด้วยข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวเหนียว
แม่จับตัวเดียวหน่อย
นี่มากินอย่างนี้เลยแม่
อ่ะแม่มีที่หนีบอันนึงนะอืมอ่ะ ที่จริงมันต้องเอาส้อมมาลืมส้อม
แม่แม่ปิดแม่ปิดแล้วปิดอันมีแล้ว
ให้พี่เปาไหมให้พี่เปา
ไอ้ปิดอันมีแล้วว่าเราพี่น้ำมาเปิดไอ้ปิดอันน่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ โอ้โห หิวจัดเลียจาน เฮ้ย เกิน อร่อยจัด เด็กอยากมาปิกนิกแบบนี้บ่อยๆไหม
แม่ดูแม่
ฮะ
แม่ดู
วันหลังเราจะมาทำอะไรกันดี
แม่แม่ดู
เอาโอเคอ่ะพอแล้วลูก พอแล้ว พอแล้ว
อร่อย
วันหลังเราจะมาทำอะไรกันดี
ไอ้ต่อหน่อยนะ
ย่างบาร์บีคิวดีไหม
เอ้า
โอเค คลิปนี้ไปเลย
แม่ลืมเลยข้าวโพด
กินให้อร่อยนะ
แม่มีข้าวโพดด้วย
โอเค หลังจากที่เรา ย่างหมูแล้วนะคะ เราก็จะมีมาชเมลโล่แล้วก็อะไร
ข้าวโพด
โคตรต่อ เอาข้าวด้วย กินข้าวใส่ด้วย เอาข้าวด้วย
แม่แม่ ที่ที่เป็นน้ำหยิบจะ
อืม
แม่จ๋า
จ้า
เมื่อกี้โดนปิ่นหยิบเราพี่กด
ไม่เป็นไรลูก ไม่เป็นไร
อร่อย
อร่อย อร่อยมาก กินข้าวนอกบ้านนะคะ นี่ปิกนิก เราไม่ต้องไปไหนไกลเลย เราอยู่ที่บ้านเราก็
อร่อ
สบายแล้ว
ย
เรียกปู่มากินด้วย เรียกปู่มาปาร์ตี้ด้วย
อร่อย
อร่อยมากค่ะ เยี่ยม หนุนเยี่ยม เยี่ยม เยี่ยม แม่มีหน้าที่หั่นให้ อ้าว กินเลย โอ้โห กว่าจะได้กินเนาะ <laughs>
แม่ครับ อยากกินข้าวโพด
เดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะ หนีบเข้าไป ขอชิมหน่อยนะ อืม มันอร่อยมาก เฮ้ยอร่อยจริง ข้าวเหนียว อืม
อร่อย
อร่อยอร่อยอืม
แบบไม่รู้
นี่นะคะ นอกจากเราจะมีหมูย่างแล้ว เราก็ยังมีข้าวโพดปิ้งด้วย นี่
เขาปลดเป้า
ของโปรดพี่เปาเหรอ นี่เลย เดี๋ยวแม่จะอุ่นให้แป๊บนึง
เอาแม่นะครับทำไมมันไหม้แล้วอ่ะ
ฮะ
ทำไมมันไหม้แล้ว
เราย่างไว้แล้วไง
ออกดีเลยใช่ไหม
ไอ้เรื่องนี้จะ ตอนนี้มันเย็นแล้วเรามาอุ่นก่อนนิดนึง อืม ข้าวโพดเผาแบบนี้มันจะหอมอร่อยหวานด้วย ตั้งแต่เรามาถ่ายคลิปอยู่ตรงนี้ หรือว่าจัดจัดปิกนิกอยู่ตรงนี้นะ มีเจ้าสองตัวนี้มาเฝ้าเราตลอดเลยอะสงสัยหิวหมู <laughs> เมื่อกี้โยนไปให้ชิ้นหนึ่ง เจ้าลักกี้ชอบมาก เอาไหม เอาไหม แป๊บหนึ่งกินทีหลัง อ่า ทีนี้ สิ่งที่ทุกคนรอคอย มาถึงแล้ว มามา
มันก็คือมันเป็นโลกกับข้าวโพด
มามามา จะให้เด็กๆปิ้งมาร์ชเมลโล่นะคะ มาเร็ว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 มาตรงนี้เลย อย่าเหยียบตรงนี้นะ
ตอนนี้ มันอร่อยมาก
ที่เราเห็นเขาทำอ่ะเขาทำยังไงแบบนี้หรอ ปิ้งแบบนี้หรอ
ได้
แล้วมันก็จะเป็นยังไงอะลูก
มันจะ
มันก็จะหวานหวาน
มันจะไม่
อุ้ยทำไมมันดำแบบนี้ล่ะ
มันก็อร่อยอยู่นะ ไม่เป็นไรมันเป็นก็แบบแบบนี้
เหรอ ชอบแบบนี้หรือทำไม่เป็น
จำเป็นอยู่
มันจะต้องแบบว่าเปื่อยใช่ไหม เขาเรียกอะไรนะ เดี๋ยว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 
เย็นตาโฟ
เราต้องหมุนแบบนี้ หมุนเหมือนเครื่องเลย ตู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  เฮ้ย อย่าไปโดนถ่าน
ทำไม
โอ้โหโดนไฟลุกไหม้
เฮ้ย มันพอง มันพอง มันนิ่ม
ไหน
มันพองแล้วมันนิ่ม
ปิ่นเจ้านิ่ม อุ๊ยอันนี้นิ่ม
คอยดูนะ เฮ้ย
อะไรครับ
เฮ้ย อร่อยขึ้นจริงๆด้วย อืม มันเป็นแบบว่าละลายในปากเลยอะเด็กๆ
ไหน
เอาดีๆแม่
เฮ้ยดูดูดิดิกัดดู
จริงนะ
มันละลายในปาก
แม่ไหน แม่
จริงป่ะ
ตอนหน่อย
เหมือนนมเลยอะ เหมือนนมละลายในปาก
เมื่อกี้พอพอกัดแล้ว
กินด้วย
เฮ้ย
ตกใจ
เฮ้ย อร่อยอะ เจ๋งเจ๋งเจ๋ง เอาอีก เอาอีก อันชิมได้แล้วข้างบนหนูอะ ละลายไหม ละลายเหมือนที่แม่ทำไหม อืม เฮ้ย มิน่าล่ะทำไมเขาถึงเอามาร์ชเมลโล่มาย่าง เป็นความคิดที่ดีมากเลยนะ มันอร่อยขึ้นจริงๆนะคะ
ยืด
ยืดเลย อืม
อ่ะ
อืม รสนี้ เฮ้ย อร่อยจริง
อุ้ยลักกี้ลักกี้ไปกินด้วยเร็ว
นะ ทีนี้เดี๋ยวลองนิดนึง แม่จะเอาลองจะเอาช็อกโกแลต เอ้ย ไวท์ช็อกโกแลตมาละลายดูแล้วเอาจุ่ม มันว่ามันจะอร่อยไหม ใส่ลงไปเลยแบบนี้
ช็อกโกแลตเหรียญ
ใช่ เราใช้ช็อกโกแลตเหรียญแทน นี่แล้วให้มันร้อนมันก็จะละลาย นี่ดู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  ดูมันติดกันนะนี่ เห็นไหมเห็นไหม
เฮ้ยแม่
มันจะยืดแบบนี้เลย เวลาเรากินปั๊บ
แม่ครับดูแม่
นี่มันชีสหรือเปล่า
มันนิ่มมาก
กินด้วย
เฮ้ย ดูดิ อ่ะ แบ่งแบ่งแบ่ง อ่ะ ไปไป
เด้
แม่แม่ลองจับของเปาดูแม่บีบบีบอ่ะ
อุ้ย <laughs> ดูดูดู ดึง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  อุ้ย อ่ะ แบ่ง เอาไหม อืม
แม่ลองแม่ลองดูลองดู
อืม ใครที่ยังไม่เคยลองนะ ต้องลองใช่ไหมลูก
แม่ ลองดูมัน
เพราะว่ามันไม่อร่อยมาก
นุ่มนุ่ม
อร่อย อร่อยจริงๆ
นุ่มนุ่มไหม
เอาขึ้นมา
มันนุ่มนะ
อ่ะยังไม่นิ่มยังไม่นิ่ม
แม่คะแม่เวลากัดอย่างเงี้ย
นุ่ม
คือมัน
ยืดอะเหมือนชีสเลยอะ
ไม่แม่มันมันคือแบบ
เฮ้ย แม่ว่ารสชาติมันเหมือน รสไอสายไหมอะรสอะไรนะ
อืม
สายไหมที่มันเป็น
มันละลาย
แม่ครับแม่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 
ใช่ ที่มันละลายในปากอะ
แม่ครับไส้ข้างในนี้มันไม่มีแล้วเพราะว่าเวลากัดอะไร
อืม
อ่า เหมือนสายไหมเลย
แม่
รสชาติก็เหมือน
แม่แม่มันกินกินมันอดเลยอ่ะ
เออ
อร่อย
อ่า หลังจากที่เรากินมาร์ชเมลโล่เสร็จแล้ว
อร่อยปาน
อร่อยมาก อืม อืม
เฮ้ย
อ่า ทีนี้เรามากินข้าวโพด ใครอยากกินข้าวโพดบ้าง
เย้ เย้
นี่คือข้าวโพดปิ้งของเรา
เอ้าแม่
โอ้
แม่ครับ เมื่อกี้เบอร์กินนี่ยังไม่ได้ปิ้งเลย
โอ้ยร้อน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  เอ้ย อ่ะ ใครจะเอา
หนึ่งอัน
อ่างเปา
หักครึ่งเลย เออ
เป็นเป็น
อันเอาเล็กเพราะว่ามันใหญ่อยู่ อ่ะ เอาที่เปล่า
แป๊บนึงแม่ถือให้ก่อน
อืม ชน แช่ ปาร์ตี้เริ่มขึ้นแล้ว
อืมอร่อย
อร่อยไหม อ่ะ จุด
อืม
ต่ออนุญาตกินน้ำมือ
แต่เมื่อกี้ที่บอกกินรสชาติเหมือนสายไหมอะ
ขออนุญาตกินน้ำด้วย <laughs> ขออนุญาต ไป ไป อ่ะ อนุญาตให้กินน้ำได้ค่ะ ขออนุญาตกินน้ำ อ่ะ เสร็จยังมันไม่รู้เสร็จหรือยัง
แม่ครับไส้ข้างในมันหายแม่ มันเลยนิ่ม
เหรอ หลังจากที่เด็กๆกินหมูย่างแล้วก็มาร์ชเมลโล่เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราจะไปทำการปูที่นอนกันในเต็นท์เลย สำหรับคืนนี้เด็กๆจะนอนชมดาวกันนะคะ
อยากกินอีก
ฮะ
อยากกินอีก
อยากกินอีก เดี๋ยวเราไปกางเต็นท์กัน เออ ไม่ใช่กางเต็นท์สิ จัดที่นอนกันก่อน อ่า ไปเลย เด็กๆไปเลย เดี๋ยวแม่จะดูหมูมันจะไหม้
Few moments later.
หลังจากที่ทุกคนอิ่มหนำสำราญกันเรียบร้อยแล้วนะคะ
แต่
อิ่มไหมเด็กๆอิ่มไหม
ไม่อิ่มไม่อิ่ม
แล้วทีนี้แม่จะพาทุกคนนะคะ
นอน
ปูที่นอนเล
แม่ปูแม่ปูละอมปู
ย เราจะนอนในเต็นท์ใช่ใช่ใช่
ปูละอม
ปูปูปูเอามาก่อน เอาเปิดไฟให้หน่อย
อ่า ทำหมดหรอ เพราะว่าคืนนี้เราจะนอนตรงนี้กัน
ใช่
ไม่อยากนอนนี่อยากนอนด้านบน
<laughs> โอเคโอเค นอนดูดาวนอนดูดาวนอนชมนกชมไม้ไป
ว้าว
เสร็จแล้ว โอเค ที่นอนของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอตัวไปนอนก่อนนะทุกคน นอนหลับฝันดีคืนนี้ราตรีสวัสดิ์บ๊ายบา
นะ
ย ไปเลย